รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านของเราเนี่ยมันอยู่มานานมากเกิน50ปีคือเป็น100ปีแล้วตั้งแต่สมัยย่าแล้วก็มาตายาย ตายายก็เสีย ด้วยโรคเดียวกัน แล้วก็มาน้าชายอยู่ต่อก็เป็นอีก ทุกวันนี้น้าสาวอยู่ก็เริ่มมีอาการเริ่มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ย่านะคะย่าชวด เป็นมะเร็งลำไส้ก็เสียชีวิตที่นี่ แล้วก็ต่อมาก็ตาก็เป็นอัมพฤกษ์ ก็เสียที่นี่ แล้วก็มายาย ก็เป็นเหมือนกันเลย แม่อยากกลับมาอยู่ก็ยังบอกแม่เลยบอกว่าไม่ให้อยู่เพราะเห็นตัวอย่างจากตาจากยายจากน้า ก็เลยคิดว่าลองส่งเรื่องไปปรึกษาอาจารย์ดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการเคหาศาสตร์ของเราวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของแฟนรายการท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ค่อนข้างที่จะดูร่มรื่นนะคะติดคลองแม่น้ำด้วยแต่ว่าบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าใครที่เข้ามาอยู่ก็จะมีการเจ็บป่วยแล้วก็จากไปในที่สุดรุ่นต่อรุ่นค่ะคุณผู้ชมพูดแล้วก็ขนลุกเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามกับเจ้าของบ้านเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังนี้ตามแพรมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าคะ
แม่เป็นเจ้าของบ้านค่ะ
อ๋อจริงๆเป็นคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วได้ทราบเรื่องราวจากใน Facebook อะนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีคนป่วยแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่แล้วไปเรื่อยๆเลยมันเป็นมายังไงคะพี่ต้อง
ค่ะ ก็ตากับยายอยู่ตอนแรกตาป่วยก่อนนะคะเป็นอัมพฤกษ์
อ๋อ เป็นอะไรคะ เดินไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อัมพฤกษ์อัมพาตใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จนตาเสีย
ค่ะ
ก็ยายก็มาเป็นต่อเหมือนกันเลยโรคเดียวกัน
อ๋อคนหนึ่งเสียก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งค่อยเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
แล้วก็
แล้วก็น้าชาย
ตอนนั้นคุณยายยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่แล้วค่ะคุณยายเสียใช่แล้วน้าชายก็มาอยู่ต่อ
ก็คุณยายก็ไปแล้ว น้าชายนี่อยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้วไหมคะ
เอยมาอยู่ต่อจากยายอะค่ะ
มาอยู่ต่อจากยาย
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
น้าชายยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ก็เหรอคะ
ค่ะ
เสียหมดเลย
ใช่เสียหมดเลย
แล้วปัจจุบันใครอยู่อะคะ
เป็นน้าสาวคนสุดท้องอะค่ะน้องแม่คนสุดท้องอยู่
อีกคนนึงมาอยู่
ใช่
แล้วเขาอยู่แต่เดิมไหมคะ
เขาตอนแรกเขาอยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่แล้วก็
พอน้าชายเสีย
ใช่ห่วงบ้านก็เลยมาอยู่ต่อ
ก็มาอยู่ต่อ เหรอคะ
ค่ะ
แล้วน้าสาวสุขภาพเป็นไงคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีโรคประจำตัวมีความดันมีเบาหวาน
เป็นมาอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งมาเป็นที่บ้านหลังนี้
มาเป็นที่นี่ค่ะ
โอ้แปลกไหมอ่ะแล้วตัวพี่ต้องเองคิดบ้างไหมว่าเอ๊ะมีความสงสัยไหมว่ามันเป็นที่ตัวบ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่สงสัย เห็นอาจารย์เคยพูดในคลิปที่อื่นๆนะคะที่ดูคลิปอาจารย์อยู่อะแล้วมีว่าบ้านติดกับวัดติดกับฮวงซุย ติดกับคอสะพานไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าไม่ดียังไง
อ๋อคอสะพานก็คืออันที่
ใช่ข้างหน้าค่ะ
อยู่หน้า
หน้าบ้านเลย
รั้วบ้านนี่เลยอ่ะคือติดกับคอสะพานเลยไม่ได้ใกล้ด้วยนะคุณผู้ชมมันติดกันเลยอ่ะแล้วฮวงซุยอยู่ที่
ใช่ค่ะ ฮวงซุยอยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน
ค่ะข้างขวา
ข้างขวาแต่เมื่อกี้ขับรถมาคือจะเห็นวัดอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่เนี่ยเมนก็อยู่ตรงเนี้ยข้างซ้ายค่ะข้างหลัง
เป็นเมนเลยอ่ะ คือรอบบ้านอ่ะ เป็นสิ่งอันตราย
ค่ะ
ในทางของฮวงจุ้ย
ค่ะ
ทั้งหมดเลย คิดไหมคะว่ามันจะเกี่ยวกับทำให้คนที่อยู่บ้านหลังนี้ค่อยจากไป
คิด
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วน้าสาวกลัวไหมคะเขากลัวไหม
ก็เขาก็ไม่กลัวนะคะเพราะว่าเขาอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อเขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยคิดอะไรอ๋ออ่ะเข้าใจแล้วก็คือว่าบ้านหลังนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยได้รู้จักกับอาจารย์ใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป็นส่วนเกี่ยวข้องกันกับตัวบ้านอาจจะเป็นฮวงจุ้ยภายนอกหรือเปล่าที่ทำให้คนในบ้านจากไปและเรากังวลเพราะว่าเราจะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณน้าอยู่ไหมคะคนที่อยู่ตรงนี้ไปเจอคุณน้ากันดีกว่า
อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตมาเยี่ยมหน่อยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อยู่คนเดียว โอเคไหม โอเคอยู่นะคะ ปิดหน้ากากก่อนตอนนี้ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ
เอาเป็นหน้ากากก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นอะไรนะคะ
เป็นอะไรบ้างนะบอก
เป็นเบาหวานเป็นความดัน
เป็นเบาหวานเป็นความดันเนาะนะคะก็ดูแลสุขภาพเดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์มาช่วยดูให้ เนาะแล้วมีคนที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ เนี่ยอันนี้ตาค่ะ
คุณตาค่ะ
ค่ะอันนี้ยาย
อ๋อคุณยาย
ค่ะแล้วก็อันนี้น้าชาย
ที่เพิ่งเสียไป
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆก่อนทราบไหมคะว่าแบบก่อนที่คุณตากับคุณยายที่อยู่บ้านหลังนี้แล้วแบบเป็นอัมพฤกษ์แล้วเสียไปก่อนหน้านั้นมีใครที่แบบอยู่ที่นี่แล้วเสียไหมคะ
ก็มีแม่ของตามีย่าอีกคนหนึ่งอะค่ะที่
ย่าอีกคนย่าเสียที่บ้านหลังนี้
ย่า
เสียที่บ้าน
เหมือนกัน
ใช่
หลังนี้ค่ะ
เป็นมะเร็งลำไส้
อ๋อเป็นมะเร็งก็จะมีเป็นมะเร็งเป็น
ใช่ อัมพฤกษ์อัมพาต3
อัมพฤกษ์อัมพาตสามเสียที่นี่หมดเลยแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
คุณน้าเป็นเบาหวานเนาะเออไม่เป็นไรหรอกเบาหวานเบาๆใช่ไหมคะมันเบาเนาะเนาะเดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์มาดูกันช่วงหน้าดูว่าบ้านหลังเนี้ยเอ๊ะทำไมแบบใครอยู่แล้วก็ป่วยแม่มาเป็นที่นี่ใช่ไหมจ๊ะ
แม่มาเป็นที่นี่
แม่มาเป็นตอนที่มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้คนในบ้านหลังเนี้ยป่วยนะช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วนี่อาจารย์ออส
วันนี้เราก็มาเยี่ยมบ้านอีกหนึ่งหลัง
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
บ้านหลังนี้จากการจับทิศน่ะอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
เป็นทิศที่เหนื่อยหน่อยนะครับแต่มันมีบางอย่างที่เหนื่อยมากกว่านี้จากที่เราเห็นภายนอกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ตอนที่เราอัดกันอยู่ก็ฝนตก
ฝนเริ่มตกแล้ว
นะครับจริงๆแล้วการดูฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าพระอาทิตย์ไม่มีแสงสว่างไม่เพียงพอเราจะไม่ดูเพราะว่าแสงอาทิตย์จะเป็นตัวล้างสิ่งบางอย่างไม่ได้นะครับ
ใกล้เย็น อืม อ๋อ
และบ้านของเราตอนนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงคอสะพานเป๊ะเลย
ที่อาจารย์พูดบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับคอสะพานเนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมของวิญญาณ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าวิญญาณจะข้ามน้ำไม่ได้ นะครับพอวิญญาณข้ามน้ำไม่ได้เนี่ยมันก็จะออยู่ตรงนั้นอะคอสะพานเขาบอกคอสะพานจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีมีวิญญาณอยู่เยอะมีสัมภเวสีออกันอยู่ไม่อย่างนั้นประเพณีจีนเวลาเดินกงเต็กเวลาข้ามสะพานเขาจะต้องโยนเหรียญและเรียกชื่อ
อ๋อข้ามไปได้ไกลด้วย
เพื่อให้คนเดินข้ามสะพานได้ แล้วที่หนักที่สุดตอนนี้เห็นวัดอยู่ข้างหลังด้วย
ใช่ไหมคะ
แล้วมีเมรุเผาศพอยู่ข้างหลังอีก
ค่ะ
กลายเป็นบริเวณนี้ตั้งแต่ผมสัมผัสแรกที่ผมเดินมาเขาบอกว่าวิญญาณเต็มไปหมดเลย นะครับอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังครับ
ขนลุก
อยู่ก็คือประมาณ8 ปีแล้วค่ะ
8 ปี
น้าสาวอยู่
8 ปี8 ปีบ้านหลังเนี้ย ถ้าภายนอกนะ มีคน เปลี่ยนตัวเองไปหลายคนละเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนนี่หมายความว่าไงคะอาจารย์
ไปไงครับ ก็คือมีเขา
เปลี่ยนคนอยู่อาศัยใช่ไหมคะ
เอาคุณไปแทนที่เขา แล้วคนที่เนี่ยต้องมีคนที่อยู่ที่นี่แล้วต้องเจ็บป่วยแล้วต้องเสียชีวิตไปเรื่อย
นี่คือเหตุผลของคอสะพานเหรอคะอาจารย์
ๆนี่คือเหตุผลของคอสะพานกับสถานที่ที่ใกล้วัด นะครับ
นี่ใกล้มากเลยอ่ะ
อ่า กลายเป็นตรงนี้เป็นศูนย์รวมของวิญญาณ
ค่ะ
วิญญาณอยู่ตรงไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูกันในบ้านกัน
คุณต้องเชิญเลยค่ะ
นะครับเราเข้ามา
เจ้าของบ้าน
พอเข้ามาถึงประตูบานนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นประตูใช่ไหมไม่ใช่ประตูมันคือประตูบานนู้นครับเป็นบานผลักออก
อืม ข้างนอกอืม
ตัวนี้ถือว่าเป็นประตูไม่เก็บลมถือว่าไม่ใช่ประตูแล้วนะครับนี่ถือว่าไม่ใช่ประตูตอนนี้เป็นบานผลักออกเรื่องทรัพย์ไม่ต้องคิดถึงนะครับบ้านหลังนี้อยู่มีแต่ถอยหลังอย่างเดียว
เพราะฉะนั้น ประตู ไม่ มีเหรอคะ ก้าวขึ้นมาด้วยอาจารย์ไม่มีธรณีใช่ไหมคะแบบนี้
นะครับ ถูกต้องอันนี้เสียแล้วแน่นอนพอเดินเข้ามาข้างหลัง
อ๋อ
นะครับ สเต็ปต่ำลงมาตรงนี้ถูกต้อง
มีประตูหนึ่งบาน
ห้องน้ำหันข้างอันนี้ทำเมื่อไหร่
อันนี้ทำตั้งแต่ปลูกแล้วใหม่แล้วค่ะประมาณ8 ปีได้แล้วค่ะ
8 ปีกลายเป็นว่าถ้าตอนนั้นเข้ามา
ค่ะ
ถึงตรงนี้ทางออกกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้ มีเก็บบ้างมีใช้ได้ทุกอย่างได้ไม่ค่อยขัดสนเท่าไหร่แต่ตอนนี้ดูข้างหลังประตูหลังใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีธรณีถือว่าใช้เงินเยอะมาก
อันนี้มีอะไรใสๆด้วยอาจารย์บนหัว อันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้
อันนี้จะเป็นอะไรคะ
นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกได้ อะไรเอ่ย
ฮวงซุยค่ะ
โอ้เห็นไหม
อะไรอ่ะ
นี่มีฮวงซุยสุสานฝังอยู่อีก
ฮวงซุยคือที่ฝังคนจีนอ้าวทำไมอยู่หลังบ้านนะคะ
ฮวงซุยของคนจีน
ก็มันอยู่อย่างนี้มานานแล้วค่ะตั้งแต่สมัย
เข้าบ้านดีกว่า
<laughs> ปู่ย่าตายายแล้ว
อาจารย์โทรหนูเข้าด้วยถ้าอย่างนั้นอ่ะหนูปิดประตูให้
อันนี้ครับให้กั้นธรณีตรงนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวหยุดการใช้เงินก่อนนะครับแล้วก็ไปใส่ธรณีหน้า ถ้าโดยรวมเลยปัญหาเรื่องการเงินไม่ค่อยมี ก็คือยังใช้สอยได้ตามปกติ
อืม
ค่ะ
นะครับไม่ได้เดือดร้อนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนของสาเหตุของปัญหากัน
ค่ะอ่ะเชิญเลยค่ะ
นะครับเชิญครับ ไปเดี๋ยวเราจะนับบันไดกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14บ้านหลังนี้มีแต่วิญญาณล้วนๆเลยครับ
อุ้ยอย่างนี้นับไงเนี่ย
เพราะอะไรบันได14ขั้นก็ทางเดินวิญญาณ นะข้างหน้าก็เจอคอสะพาน ข้างหลังก็เจอสุสานของคนจีน
แล้วมีวัดอยู่ตรงนู้น
แล้วก็มีวัดด้วย บ้านหลังนี้จะอยู่อย่างไร การมีต้นไม้ใหญ่ขวางอยู่หน้าบ้านก็เราจะเป็นเบาหวานอีก
เป็นแล้วค่ะคนที่อยู่เป็นอยู่น้าสาวเป็นอยู่ใช่ค่ะ
ที่ยังมีชีวิต
เป็นเบาหวานเหรอ
เป็นเพราะมาอยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ เป็นที่ตอนมาอยู่ที่นี่
เป็นตอนมาอยู่ที่นี่ใช่ค่ะ
อาจารย์ทำไมแม่นอย่างเงี้ยคะ
ตอนนี้เขานอนตรงไหนเวลาปกติแล้วนอน
เขานอนข้างล่างเลยค่ะอาจารย์ตรงหน้าทีวีอะค่ะ
อ๋อแต่อันนี้คือญาติมานอนที่นี่ ใช่ไหมคะตรงนี้คือคนอื่นนอนเวลามา
ใช่ค่ะถ้า ใช่ค่ะใช่
ตรงนี้ขึ้นข้างบนไม่มีอะไรที่ไม่ดีนะครับข้างบนยังพอโอเคให้ได้อย่างนั้นเราจะไปดูตำแหน่งนอนเขาข้างล่างกันแต่ว่าอยากให้เห็นภาพบรรยากาศว่าข้างหน้าเป็นคอสะพานกับข้างหลังเป็นสุสานให้เห็นภาพให้ชัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขานอนตำแหน่งไหน
ไปลงข้างล่างกัน
มีจุดจุดหนึ่งที่ จะบอกไว้ให้ฟังบ้านหลังนี้กำลังถูกพาดข้างกลางลำบ้าน คุณรู้ไหมสาเหตุของการพาดของลำบ้านคืออะไร
ประตูคาน
นี่ครับ นี่คือการพาดกลางบ้านเลย
อืม บ้านทั่วไปไม่มีเหรอคะอาจารย์
บ้านทั่วไปไม่มี
อ๋อเหรอ
นี่คือการพาดกลางบ้าน บ้านหลังนี้ เจ็บป่วยถึงขั้นที่จะต้องเดินไม่ได้ เพราะมันเหมือนมีเหล็กข้างหนึ่งทับไปอยู่ ทับข้างไหนก็เจ็บข้างนั้น
อืม
นะครับ คุณดูเลยปกติฝ้ามันจะเป็นอย่างนี้ฝ้าเรียบเหมือนกันหมดแล้วก็จะมีไอโครงฝ้าเล็กๆของมันเป็นอลูมิเนียมเล็กๆ
อืม ค่ะ
แต่อันเนี้ยเป็นเหล็กที่อยู่ข้างกลางบ้านเลย
สุดอันนี้บอกไหมว่าผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเพราะมันคาดกลางบ้านเลยแต่ถ้ามันขวางอย่างเงี้ย
เหรอ
ถ้าขวางทางตรงมาอย่างนี้ถ้าอยู่ฝั่งขวาจะโดนผู้หญิง
อ่าแนวตรง แนวลึกเข้าไปอ๋อแต่ถ้าขวางกลางบ้าน
ถ้าโดนฝั่งนี้ก็จะโดนผู้ชายแต่นี่ขวางกลางบ้านเลยโดนทั้งหญิงทั้งชาย
โดน เฉลยหน่อยคนที่อยู่เป็นยังไงคะ
ก็คุณตาก็เป็นอัมพฤกษ์แล้วก็พอคุณตาเสียก็เป็นคุณยายก็เป็นเหมือนกัน
แล้วก็
จนเสียแล้วก็มาน้าชายมาอยู่ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นอัมพฤกษ์หมดเลย
ใช่ค่ะเป็นหมดเลยทุกคน
จนตอนนี้คนที่อยู่เป็นเบาหวาน
ใช่เป็นเบาหวานอยู่
อยู่คนเดียวตอนนี้
ใช่ค่ะ
นี่ครับสาเหตุของปัญหาอยู่ที่นี่ครับ ทำรายการมาเคยเห็นแบบนี้ไหม
ไม่เคยเนาะ
ส่วนมากถ้าตีฝ้าจะตีฝ้าปิดเรียบหมดเลย
ใช่แต่
แต่นี่อยู่ดีเอาเหล็กขวางกลางบ้านเลย
อาจารย์ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราตีฝ้าปิดแล้วเราไม่เห็นมี
ตีฝ้าปิดไม่เป็นไร
อ๋อ
ปกติมันต้องตีฝ้าปิดไง
อืมคืออย่าเป็นอย่างนี้
ก็เหมือนกับท่อที่อาจารย์เคยพูดว่ามีท่อน้ำห้ามเดินก้าวข้าม
อ่าต้
นั่นคือกระดูกสันหลังพ่อแม่ถ้าเกินก้าวข้ามจะปวดกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยต้องปิดให้ไม่ให้เห็น
องปิดพื้น อืม อ
อันนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกับน้ำอยู่หลังบ้านน่ะ
ืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าน้ำเป็นบ่อน้ำอันนั้นคือบ่อน้ำอยู่หลังบ้านแต่ถ้าบ่อน้ำอันนี้อยู่ในแท้งน้ำนั่นคือแท้งน้ำไม่ใช่บ่อน้ำเหมือนกันอันนี้เป็นเหล็กพาดจริงแต่ว่าเหล็กเราถ้าเราไม่เห็นเราถูกปิดไปหมดเลยก็ถือว่าไม่ใช่เหล็ก
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่นี่มันคือเป็นเหล็กลงมาเลย
อืม
พาดอยู่กลางตัวเหมือนมีเหล็กทับอยู่กลางตัวเราอะเราก็ลุกขึ้นไม่ได้เดินไม่ได้
นี้ใครอยู่ก็
ใครอยู่ก็เจ็บ
เรียบร้อยเลยเดินไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหม เชิญค่ะข้างล่าง
นอนตรงไหนครับ
เนี่ยเขานอนตรงนี้เลยค่ะเนี่ยหน้าทีวีเนี่ยค่ะแล้วก็
หน้าที่เอาหัวไปทางไหนคะ
หันหัวออกหน้าบ้าน
คนเดียวเขานอนตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
นอนตรงนี้
นอนตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมจะมาหลบตรงนี้ก็ไม่ได้นอนตรงนี้ก็โดนคานเนี่ยอันเบลเลอร์เลย
<laughs>
เนี่ยเขาชอบนอน
เนี่ยไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้เนี่ยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมถ้านอนตรงเนี้ยคานอันเบลเลอร์เลยเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ก็คือจริงๆควรปิดเหรอคะอาจารย์
เนี่ยคาน ปิด
ถ้าไม่ปิด
แต่ถ้าไม่ปิดก็ไปนอนขยับไปที่ให้มันไม่ตรงคานอย่างนอนตรงนี้ก็ไม่โดนแล้ว แต่ทำไมถึงไม่นอน ถึงมานอนตรงนี้เพื่อให้มันโดนคาน ถ้านอนแถวนี้ก็ยังดีถ้านอนตรงนี้ก็ระวังโรคร้ายหน่อยนะมะเร็ง
หันหัวไปทางไหนจ๊ะ หันหัวไปทางไหนจ๊ะ
หันหัวมาทางนี้
หันหัวไปหน้าบ้านคุยไม่รู้เรื่องขี้หงุดหงิด
ไปทางหน้าบ้าน
นะหันหัวไปหน้าบ้าน
อืม อ่ะ ทุกคนยิ้ม อืม
รักษาตัวเองก่อนให้ตัวเองดีขึ้นก่อนนะครับผมแนะนำว่าต้นไม้ถ้าไม่มีประโยชน์ตัดทิ้งไปเลย
อืม ตอนนี้แม่เป็นเบาหวานไหมจ๊ะ เป็นแล้วจ้ะ
นี่คือเบาหวานที่ทำให้เกิดขึ้น
ต้นไม้อันนี้ไหมคะ
ลมพัดมาผ่านเอาความชื้นจากต้นไม้ทั้งหมดมาเอาถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็เอาพวกกลูโคสอะไรของมันมาถูกไหมแล้วก็ผ่านเข้ามาหาเรา ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านมีมากไม่ดีให้ตัดทิ้งแล้วนอนเนี่ยผมอยากให้นอนหันหัวมาทางนี้ นอนหลบไฟหน่อยนะนอนหลบไฟหันหัวมาตรงนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะให้นอนขวางบ้านหลบตรงนี้ได้และทุกอย่างจะแก้ได้ตอนนี้ภายในบ้านไม่มีอะไรเลยมีแต่อย่างเดียวคือมีกลางคืนมีวิญญาณมาอยู่ด้วยกลางคืนจะได้ยินเสียงคนเดินคนกดน้ำมีคนเคาะประตูหลังบ้าน
อืม อืม
อยู่ที่นี่จะเป็นอย่างนี้เสียงลมพัดทีก็กระพือไปกระพือมา วิญญาณเยอะมากเลยอยู่ที่นี่ ทั้งข้างหน้าคอสะพานทั้งข้างหลังมีสุสานอยู่ เดี๋ยวแก้โดยที่อาจารย์จะให้ยันเสือมังกรไว้อันหนึ่งติดไว้หน้าบ้านเพื่อไม่ให้ทุกอย่างเข้าบ้านคุณได้อันนั้นคืออันดับแรกก่อน
อืม
กลัวละกลัวแล้วจะร้องไห้แล้วอาจารย์
ไม่ต้องกลัวทุกอย่างมันมีเหตุและผลในตัวมันเองคือผิดได้มันต้องแก้ได้เดี๋ยวเอายันติดไว้หน้าบ้าน นะเพื่อไม่ให้อะไรเข้ามาในบ้านคุณได้
อืม อย่างนี้ก็คือต้องเป็นการแก้แล้วอย่าง
ใช่ต้องการป้องกันตัวเราเอง
การป้องกันก็จะทำให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นอย่างคนที่เคยเสียชีวิตไปรุ่นต่อรุ่นอย่างเงี้ยจะหยุดไหมอาจารย์
ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น
อืม
ตัวคุณเองตอนนี้เอาง่ายๆว่าอาจารย์รักษาและโปรเทคคุณให้คุณอยู่รอดแล้วกัน ไม่ต้องเจ็บป่วย
อืม
นะ ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนเดิมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เนาะนะแม่เนาะไปเดี๋ยวเราสรุปกันดีกว่าสำรวจบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ทำหนูขนลุกตลอดเวลาตั้งแต่มาถึงเลยอ่ะ
บ้านนี้มันเป็นอยู่ที่ภายนอกที่มันมีวิญญาณอยู่เยอะนะครับ
อืม
และส่งผลให้คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย เจ็บป่วยด้วยเรื่องสุขภาพอย่างเดียวด้วยนะครับแล้วพอไปดูในบ้านกลายเป็นมีเหล็กขวางอยู่ขวางทางกลางบ้านเลย
อืม ค่ะ
ใครจะมีสักกี่คนที่รู้ผมบอกแล้วว่าบางจุดที่เราไม่ได้ พูดหรืออธิบายในทุกครั้งที่เราพูดเพราะว่าอะไรเพราะบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะดูจุดและสาเหตุว่ามันทำอะไรให้บ้านหลังนี้เกิดขึ้นได้บ้าง
อืม อืม
นะครับบ้านหลังนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่ผมบอกว่าภายนอกเป็นวิญญาณข้างหลังก็เป็นวิญญาณและในบ้านก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ทำลายตัวคุณเองด้วย
ค่ะ
นะบ้านหลังนี้อันตรายแต่ทุกอย่างผิดก็แก้ได้เหล็กมีก็เอา ฝ้าปิดซะนะครับปิดให้หมดก็แค่นั้นเองหน้าบ้านเจอทางที่เป็นคอสะพานก็เดี๋ยวเอายันเสือมังกรไปติดให้ที่อาจารย์จะมอบไว้ให้ไว้นะครับ
ค่ะ คอสะพาน ค่ะ นี่มาแล้ว
นี่คือยันเสือมังกรนะครับผ่านพิธีให้หมดแล้วปิดไว้ที่หน้าประตูก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะกันทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งวิญญาณทุกอย่างที่จะเข้าบ้านคุณ
อืม
นะครับอันนี้ติดอยู่หน้าบ้าน
แล้วหลังบ้านล่ะคะอาจารย์มีฮวงซุยอย่างเงี้ย
หลังบ้านเราปิดประตูก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะไม่มีอะไรจะเข้าของคุณหลังบ้านแน่นอนมันจะเดินเข้าหน้าบ้าน
อืมและอย่างที่คุณต้องมีแผนการว่าอนาคตจะย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้อาจารย์ว่ายังไงคะ
นะครับ อยู่ได้ครับ อยู่ได้ถ้าจัดให้ถูกต้องแล้วอยู่ได้ตำแหน่งนอนให้นอนขวางบ้านให้ได้
แก้ให้ถูก อืม
นะครับอย่านอนใต้ขื่อใต้คาน
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะย้อนกลับไปว่าสมัยก่อนทำไม คุณปู่คุณย่าเรานอนใต้ขื่อใต้คานได้
อืม
ถูกไหมเราลืมไปหรือเปล่าว่าสมัยก่อนคุณปู่คุณย่าเรานอนกลางมุ้ง
อืม ใช่
เขานอนใต้ขื่อใต้คานจริงแต่เขากางมุ้งปิด
แต่เขามีมุ้งอืม
แต่เนี่ยคุณไม่ได้นอนกลางมุ้งคุณนอนใต้ขื่อใต้คานไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับ
เหล็กอันนั้นก็ต้องไปปิดซะ
รักเด็กก็ต้องไปปิดซะ
เพราะฉะนั้นก็จะหยุดได้สำหรับ ที่เป็นกันรุ่นสู่รุ่นเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคือทุกคนที่มาอยู่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับหายได้ครับผิดได้ต้องแก้ได้
เออ ก็จะหยุดได้นะคะก็ต้องเป็นการแก้ไขวันนี้อาจารย์มาที่บ้านรู้สึกยังไงบ้างคะ
นะครับ ใช่ครับ
ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์
ครับ
ค่ะเหมือนคุณต้องเตรียมส้มมาด้วย
ค่ะ
นี่โอ้ส้มส้มนะคะส้มของแท้เลย
ขอบคุณครับ
ขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ก็ได้คำตอบแล้วนะคะสิ่งที่กลัวมานาน
ค่ะ
กังวลมานาน
ใช่ค่ะ
เนาะนะคะก็เดี๋ยวไปปรับปรุงแก้ไขนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่
ค่ะ
ครับ
เราไม่เคยเจอเนาะอาจารย์บ้านที่
ใช่ครับ เริ่มจะมีเริ่มหลายๆเคสให้ดูแล้วว่าอะไรมัน้คือจุดที่มันทำให้เกิดแล้วเราจะแก้ปัญหาจากจุดที่มันเกิดคืออะไร
โอ ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่ใช่แค่ใกล้ฮวงซุยนะอาจารย์เรียกว่าแทบจะอยู่ร่วมกันเลยอะ
นะครับ น่าจะอยู่ติดกันเลย
ติดกันเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจมากๆนะคะว่าบ้านของใครที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะวิธีแก้อาจารย์บอกนิดนึงถ้าเป็นแก้ภายนอกใช้อะไรบ้าง
นะครับ จะมีกระจก1ตัวน้ำเต้า1ลูกนะครับจะมีสิงห์ซึ่งตอนนี้เราเห็นสิงห์อยู่คู่หนึ่งที่ตั้งอยู่นี้อันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่สิงห์ที่ไว้สำหรับแก้ฮวงจุ้ยนะ
ใช่สีทอง อ้าวเหรอคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาไว้สำหรับเฝ้าสุสานเอามาไว้ในบ้านคนไม่ได้
แล้วมีสุสานอยู่ด้วยตรงนั้น
นั่นแหละมันจะเป็นตัวเรียกวิญญาณให้มา
เหมือนเขาก็คิดว่าเป็นที่ของเขาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่นะไม่แนะนำให้เอาไว้ที่บ้านนะครับสิงตัวเหลืองๆอย่างนี้นะครับ
คน อืม นะคะให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะก็สิ่งที่ถูกต้องนะคะก็คือจะต้องเข้าพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นลักษณะเป็นยังไงนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับ ก็จะเป็นสิงใต้ครับจะเป็นตัวใหญ่ๆ
อืม
แขนเบิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยคือสิงใต้
ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้ที่แฟนเพจ
ใช่แบบนี้ไม่ใช่ครับ
Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่ช่วยพลิกชีวิตคุณค่ะและติดตามรายการเคหาศาสตร์ของเราได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยง 45 ทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 วันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วิญญาณครับบ้านหลังนี้เพราะว่ามีวิญญาณเต็มไปหมดเลยสถานที่คอสะพานที่บอกไปแล้วว่ามันเพราะอะไรนะครับหลังบ้านมีสุสานอีกนั่นคือศูนย์รวมของวิญญาณเลยบริเวณนี้ที่ผมบอกว่าสถานที่อยู่ใกล้วัดสถานที่ใกล้คอสะพานนะครับที่สุสานฝังศพจะมีวิญญาณทั้งหมดอยู่ในนี้ในเวลากลางคืนถือว่าอันตรายมาก นะทุกอย่างผิดได้แก้ได้มันมีสาเหตุให้มันเกิดแล้วก็มีสาเหตุที่มันต้องแก้ของมันได้